Ronnie O'Sullivan ราชาแห่งสนุกเกอร์ รอนนี โอซุลลิแวน คือนักสนุกเกอร์ชาวอังกฤษ ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วแม่นยำ และสร้างสรรค์เขาคว้าแชมป์โลกหลายสมัย และสร้างสถิติมากมายที่ยากจะทำลาย รอนนี่เริ่มเล่นสนุกเกอร์ตั้งแต่อายุยังน้อย และฉายแววอัจฉริยะตั้งแต่เด็กเขาทำเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำสถิตินี้ได้ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ตลอดอาชีพการเล่นสนุกเกอร์ รอนนี่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย คว้าแชมป์โลก เจ็ด สมัยแชมป์ ยู เค Championship เจ็ด สมัย และแชมป์มาสเตอร์ส เจ็ด สมัยกลายเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นอกจากการเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม รอนนี่ยังเป็นบุคคลที่มีสีสันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขาเป็นที่รู้จักจากสไตล์การพูดที่ตรงไปตรงมา ความคิดเห็นที่น่าสนใจ และความสามารถในการสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ชม